อ่ะ ฉันให้
ขอบคุณนะครับ คุณครับ นี่มันมีแต่ขยะนี่ครับ คุณเอามาให้ผมทำไม
ก็ใช่ไง ทำงานเก็บขยะไม่ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ แค่นี้มันไม่พอเหรอ มองอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ แต่เสียใจด้วยนะ คนเก็บขยะอย่างแก ก็คงทำได้แค่มองคนสวยอย่างฉันอะ ฉันไปก่อนนะ
ข้างหน้ามีรถ ขอติดรถเขาไปด้วยดีกว่า
คุณคะ คุณจะเข้าไปในเมืองไหมคะ ฉันว่าจะขอติดรถคุณเข้าไปในเมืองด้วยนะคะ พอดีฉันทำกระเป๋าตังค์หาย ก็เลยไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท
คุณก็เดินไปสิ จะมาขอติดรถคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง แต่งตัวก็ดูดี แต่ไม่มีเงินเนี่ยนะ
แต่ฉันไม่ได้ขอคุณไปฟรีๆนะคะ ถ้าถึงออฟฟิศฉันจะจ่ายเงินให้คุณ ช่วยฉันก่อนนะคะ ตอนนี้ฉันมีธุระสำคัญจริงๆ
นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไง ก็บอกว่าไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้สิ ค่ะ คุณกิ๊ก ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
คนสมัยนี้นี่ยังไงกันนะ
คุณ ทำกระเป๋าตังค์หายเหรอครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
นี่ครับ คุณเอาไปเป็นค่ารถโดยสารนะครับ
มันจะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมให้คุณยืม ไว้คุณมีเมื่อไหร่คุณค่อยเอามาคืนผมก็ได้ ผมอยู่แถวๆนี้แหละครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบเอามาคืนคุณค่ะ
ได้ครับ ว่าแต่เมื่อกี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
อืม โปรเจกต์คุณน่าสนใจดีนะคะ ฉันจะเพิ่มงบจาก 20 ล้านบาท เป็น 50 ล้านบาท คุณแพม คุณคิดว่าไงคะ
ฉันว่าโปรเจกต์นี้น่าจะทำเงินได้มหาศาลเลยล่ะค่ะ แต่ ฉันติดอยู่อย่างเดียว
เออท่านคะ เรื่องก่อนหน้านี้ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ ฉันต้อง ขอโทษท่านประธานด้วยนะคะ
ถ้าฉันไม่ใช่ประธานบริษัท คุณจะขอโทษฉันไหมคะ ฉันขอไม่ร่วมงานกับบริษัทนี้นะคะ
คุณแพมใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ถ้าเราได้ร่วมงานกับบริษัทของคุณแอม บริษัทเรามีโอกาสเติบโตได้ 200% เลยนะคะ
ฉันเข้าใจค่ะ ว่ามันเป็นผลดีกับบริษัท แต่คุณกิ๊กแน่ใจแล้วเหรอคะ ว่าโปรเจกต์นี้จะทำกำไรให้เราได้จริงๆ
คุณแพมพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงเหรอคะ
คุณช่วยไปเตรียมเงิน100,000 บาท ใส่ซองไว้ให้ฉันด้วยนะคะ
คุณแพมจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
ฉันอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างค่ะ
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ
โอเคค่ะ งั้นเรื่องเมื่อเช้าฉันจะไม่ติดใจอะไรคุณแล้ว แต่ฉันขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ขออะไรเหรอคะ
คือเมื่อเช้าฉันไปยืมเงินผู้ชายคนหนึ่งมา100 บาทค่ะ ฉันเลยอยากให้คุณ เอาเงิน100,000 บาทนี้ไปให้เขา เพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาช่วยฉัน คุณแอมคะ
คะอ๋อค่ะเรื่องนั้นไม่มีปัญหาค่ะ
ฉันจะรออยู่ที่นี่นะคะ
โอเคค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ นี่ อย่าเพิ่งไป มีคนฝากเงินมาให้แกน่ะ
เงิน อ๋อ100เมื่อเช้า
อ๋อใช่ ยังไงก็ ขอบคุณนะ คุณกิ๊ก คุณแพม พวกคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงคะ
ฉันขอเงินคืนด้วยค่ะ
ทีนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ
ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ นี่ขนาดเรายังไม่ได้เซ็นสัญญากันเลยนะคะคุณยังกล้าโกงเงินบริษัทฉัน
แต่คุณกิ๊กคะ เรื่องนี้ ฉันอธิบายได้นะคะ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วค่ะเพราะภาพทุกอย่างมันฟ้องหมดแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะคะ บริษัทของฉันไม่สามารถทำงานร่วมกับคนที่โกงแบบคุณได้ แม้แต่เงิน100,000 บาทคุณก็ยังโกงได้แล้วเงิน50 ล้านมันจะไปเหลืออะไร นับจากนี้เป็นต้นไปฉันขอยกเลิกโปรเจกต์ทั้งหมดที่ร่วมทำกับบริษัทของคุณ
แต่คุณกิ๊กคะ โปรเจกต์นี้มันสำคัญกับฉันมากเลยนะคะ
นี่คุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอ ยกเลิกก็คือยกเลิก
นี่ค่ะเงินของคุณ คุณรับไว้นะคะ
คุณก็คืนเงินผมไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ฉันก็ไม่ได้บอกคุณนี่คะ ว่าฉันจะคืนคุณแค่100 บาท คุณรับไว้เถอะนะคะ อย่างน้อยก็ให้มันเป็นเงินตั้งหลักชีวิต ฉันเชื่อว่าคนขยันและมีน้ำใจแบบคุณ สักวันชีวิตต้องได้ดีแน่นอนค่ะ